นำถังเล็ก ที่ต้องการจะบรรจุน้ำยา แช่ในน้ำแข็ง ส่วนถังใหญ่ ก็เปิดวาล์ว เปิดไล่อากาศในสายออก แล้วก็ทำการคว่ำถัง โดยเราจะเติมเป็นของเหลวเข้าไป ในถังเล็ก วาล์วที่ถังเล็กเปิดให้สุด ระหว่างนี้ก็คอยดู ควบคุมลูกเกดน้ำยา ค่อยๆปล่อยเข้าไป ถ้าไม่มีตาชั่ง ก็ใช้วิธียกถังขึ้นดู เรื่อยๆว่าน้ำหนักถัง มีปริมาณเพิ่มขึ้น มากน้อยเพียงใด ก็กะเอาโดยประมาณ
เย็นไหมเนี่ย
เมื่อคิดว่าพอแล้ว ก็ปิดวาล์วที่ถัง แล้วก็ตั้งถังขึ้น เสร็จแล้วก็ปิดเกจปิดถังเหล็ก เป็นอันเสร็จเรียบร้อย